ถ้าวางแผนจะซื้อรถฟังทางนี้ครับทำไมผ่อนนานๆแล้วรู้สึกว่าเงินต้นไม่ลด วันนี้ครับผมจะมาอธิบายดอกเบี้ยรถยนต์ที่ไฟแนนซ์อาจจะไม่ได้บอกคุณให้ฟัง ดอกเบี้ยรถยนต์ส่วนใหญ่ครับเป็นแบบอัตราคงที่เรียกว่า flat rate จะไม่เหมือนดอกเบี้ยบ้านครับที่เป็นแบบลดต้นลดดอกไฟแนนซ์จะคำนวณดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่คุณกู้ โดยคิดจากเงินต้นเต็มจำนวน สมมติครับกู้ หนึ่ง ล้านบาทผ่อน ห้า ปี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด ห้าหมื่น บาทต่อปี รวมทั้งหมดเป็นจำนวน ห้า ปี จะเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น บาทครับต่อมาครับจะเอาดอกเบี้ย สองแสนห้าหมื่น บาทหารเฉลี่ยเท่าๆกันไปตลอดงวดการชำระ ไม่ว่าคุณจะจ่ายไปแล้วจะเหลือแค่ปีสุดท้าย คุณก็ยังต้องจ่ายดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้น หนึ่ง ล้านบาทอยู่ดีครับคำถามต่อมาคือแล้วถ้ามีเงินก้อนและรีบปิดล่ะ แบบนี้ประหยัดได้ครับ แต่ว่าจะน้อยกว่าที่คิด เพราะไฟแนนซ์จะลดให้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยที่เหลืออยู่เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นการรีบปิดจึงไม่ได้ save เงินเยอะเหมือนการโปะบ้านครับ ส่วนทางแก้ที่ save เงินได้จริงครับมีอยู่ สาม วิธี อย่างที่ หนึ่ง คือดาวน์ให้เยอะที่สุด เพราะว่าดอกเบี้ยจะคิดจากเงินที่เรากู้ครับ ยิ่งเราดาวน์เยอะก็ยิ่งกู้น้อย อย่างที่สองครับผ่อนในสั้นที่สุด เพื่อที่จะลดการคูณจำนวนปีของดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายครับ ข้อสามครับเลือกไฟแนนซ์ที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุด ยิ่งดอกเบี้ยต่ำการกู้หรือว่าการผ่อนต่องวดยิ่งน้อยลงครับเนี่ยแหละครับดอกเบี้ยรถยนต์แบบเข้าใจง่าย จดไว้เลยนะครับถ้าอยากเป็นเจ้าของรถอย่างมั่นคง ต้องเข้าใจการทำงานของดอกเบี้ยคงที่ให้ลึกซึ้งถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมีเคล็ดลับการเงินการลงทุนที่เข้าใจง่ายอีกมากมายรอติดตามได้เลยครับ